เอาพิธีกรทำงานดิ
เอ้า
อ่ะเอาผมเหรอ อ่าโอเค นะครับเอาละผมขอ add add con contact ก่อนนะโอเคครับ อ่า แล้ว โอเคครับก็
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Osu Standard cast เกม Osu Standard นะ
ซึ่งเจ้าของคนที่อัดจริงๆก็คือคุณ ฮารุฮิสอง
พันสิบเก้านะ
อย่าเรียกให้เรียกเนโกะเรียกฮารุฮิไอ
สอง อ่าทำไมอ่ะ มันมันมันจะไปซ้ำเหมือนใครสักคนหนึ่งเหรอครับ
ไม่ซ้ำแหละ
ช่างมันเถอะ
ไม่มัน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 ชื่อนี่มันชื่อท่านพระเจ้าเฮดเลยเนี่ย
เออพระเจ้าเฮ็ดเดี๋ยวเนี่ย แฮร์รี่พอต
ไม่เอาเพลงนี้แหละ
เตอร์ใช่ไหม
เกิดนึกอยากจะเปลี่ยนใจขึ้นมากระทันหัน
ไป
<laughs>
ครับส่วน ส่วนผมก็
System Breaker หรือเออชื่อใน Steam ว่าไคซินเทคนะฮะ
เอาเนี่ย
อันนี้แหละสนุกกว่า
Standard นะ
ผมก็ได้ rank B นี่แหละ เก็บ A
ได้ C อ่ะ
เก็บ A
ผมได้ C เพราะ Osu ไม่ได้เล่น
เก็บ A ให้ได้ค่ะต้องการค่ะต้องการ
ได้ไซ เล่นแต่ไซโกะ
เก็บ A ให้ได้ค่ะต้องการครับ A
เออ
<laughs> อ่ะผมไม่ได้ฝักใฝ่หรอกนะ แค่ชอบบ้างเป็นการส่วนตัวนิดหน่อย
กูว่างั้นได้แค่นี้ เออได้แต่หมดเนี้ย
<laughs> เฮ้ยทำไมเราคอมโบน้อยกว่า
ทั้งทั้งวันเล่นแต่ไอ้โกะ
เอาคุณคุณคุณซิสเต็มรับได้ไม่ใช่เพลงนี้
ฮะ
เอาไม่ได้เหรอ
อะไรเหรอไม่ใช่ตอนนี้กันแล้วกันครับ
<laughs> ผมอนุญาตให้คุณร้องได้แบบ mass mass
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อันนี้กันแล้วกันนะไม่ใช่ตอนนี้กันแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรครับผมรอได้
ถ้าเกิดเป็นไทโกะพอได้ไงคือมันไม่ต้องสมาธิอะไรมากเออ
นี่มัน normal นะเนี่ยมันยากตรงไหนครับเนี่ย
ผมไม่เล่นอ่ะ
อ้าวแป๊ก <laughs> ได้แค่ rank B เลยมันพูดยากตรงไหน เออใครเห็นฉากหลังเมื่อกี้บ้าง ทุกคนไก่ซิมบุตไทยได้แล้ว
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมนะครับ
<laughs> ไม่เกี่ยว
เออ
<laughs> ไม่คือคือไก่ซิมคือมันนึกถึงขึ้นมาว่าเพลงนี้มันเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรหรอแต่ว่าขี้เกียจไป search ใน Google จังเลยแล้วมันก็นึกถึงภาษาขึ้นมาก็เลยนึกว่าอ้าใช่พูดเรื่องนี้ดีกว่าไก่ซิมพูดไทยได้แล้วนะแค่นี้เอง
เออ เออ
<laughs> ถ้าสรุปเนื้อหาเพลงนี้เกี่ยวกับอะไรอะ ตอนแรกสงสัยเรื่องนี้เนี่ย ผมรู้คุณรู้อย่างเงียบ ไม่แฟร์กับผมเลยเนี่ยผมพูดอยู่คนเดียว
ไม่ได้พูดผมตอนนี้สมาธิผมไม่ได้อยู่กับท่าน
ก็ผมก็สม
ขอโทษด้วย
ผมแต่ผมพยายามจะทำให้สมาธิอยู่กับท่านไงผมเลยรู้สึกว่ามันไม่แฟร์เลยเนี่ยคุณคุณเมินผมอะเนี่ย
ไม่ได้เมินได้ยินอยู่ ว่าเออแมลงวันแถวไหนพูด
นั่นแหละแล้วไม่ยอมพูดด้วยเลยอะ
นั่นแหละแมลงวันแถวไหนพูดอยู่
ฮะ
ไม่มีอะไร
คนนั้นว่าเป็นแมลงวันแหละทุกคน
ไม่ได้ว่าคิดมาก
ฟ้องแม่แน่
แต่แมลงวันจริงๆนะคือตอนนี้แมงหวี่ยึดห้องผมแล้วโอ้ยรำคาญ เฮ้ยจริงๆ โอ้ยโอ้ย
ไม่ท่านกระตุก
ไม่ได้กระตุกผมวางเอง
แล้วเมื่อกี้เกมผมกระตุก
โอ้ โอ้ยเพราะว่าตอนนี้แมงหวี่เกาะหัวเดี๋ยวมันหมดเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ เพลงบ้าอะไรเนี่ยโน้ตก็สีเทาฉากก็สีเทา
คือเมื่อกี้แมง
เอ้าตายตอนจบพระเอก
เกาะไม่แมลงวัน ตายตาย
เขา เออ แล้วทำไมคุณวินเนอร์ผมแต้มสูงกว่าโคตรๆอะ
ท่านตอบทันซี่ไม่ใช่
ไอคิวลาซี่ก็สูงกว่าแต้มก็สูงกว่า combo ก็สูงกว่า
แล้วทำไมตูนะวะ
เพราะคุณไม่ตาย
เออวะ
นิสัยไม่ดี
เออวะ โอ้ยแมงวี
เพลงนี้มา
แต่แรงตกอ่ะ
ได้ข่าวคนทำคนเดียวกันแต่ดาวคนละเรื่องเอ้าไม่มี ขี้เรียด
อ่าลองลองลองให้หัวมาดิเดี๋ยวโชว์ต้องโชว์ทุกคนกันนะผมเพลงอะไรบ้าง โอ้ย
อันนี้มีไหมอันนี้มีไหมอันเนี้ย โมโห
ของลิ้นไม่มีสักอัน
เอาจริงดิ
มาแล้ว นั่น
ใครมาใครมา
ซ่าเนี่ยคิดว่าใครอ่ะ
เพลงนี้เพลงนี้
นะ
อ๋อแล้วนั่นเพื่อนผมครับไนซ่า เรียกย่อๆว่านายสามารถกดคลิกได้ตอนนี้แต่ผมไม่กด <laughs> อ๋อใช่ลากมันมาสกายไปหนึ่ง
ถ้าเป็นไทโกะ
<laughs> เออโอเคครับเมื่อกี้เพื่อนผมขอให้ผมเล่นไทโกะครับซึ่งแน่นอนครับ อนาถครับ
เออ
อ๋อแล้วนั่นเสียงเสียงลุงหืน
นี่การคิดเอง
ไม่ได้เหินครับ
สวัสดีครับลุงหืน
ครับ
สวัสดีฮะ
ไม่ตอบรับครับ
โอ้ เขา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 ชื่อเอ่อชื่อในชื่อชื่อในที่อื่นของเขาเขาชื่อว่าชิดหลอดเอ้ยซิดหลอด
ชิดหลอดนะครับ
นะ
ซิดซิดหลอด
นะ
ผมผมผมลิ้นพันกันลิ้นพันกัน
เจ้าแห่งการอือแหละ
ชิดบ้านผ้าบิดาคุณสิครับ
ลิ้น เมื่อกี้ลิ้นพันกัน
ชิดบ้านพระบิดาคุณสิครับ
ซิดหลอด
เมื่อกี้
โอเค
เมื่อกี้เขาเขาชื่อชิดหลอดเอ้ยเมื่อกี้ลิ้นพันกันเขาชื่อซิดหลอด
จงใจเห็นเห็น
ลิ้นพันกัน อืมไม่จงใจ
พระบิดาสิครับ
ไม่ลิ้นพันกันจริงๆนะไอ้
แกเป็นมาโยอิได้ไงช่างเหอะสามสองหนึ่ง
กดอยู่คนเดียว
นิสัยไม่ดี
กดกดอยู่คนเดียวจริง
เมื่อกี้ก็ว่าเขาเป็นแมลงวันนะ
พังเอ้ย
อย่าอย่าทำอะไรที่ขัดกับความเป็นจริงฮะโอ้โหภาพประจำตัวท่านช่างขัดกับ ภาพประจำตัวสองคนขัดกับผมมากเอางี้ดีกว่าอ่ะ อืม
ก็คุณอะไรชอบทำอะไรขัดกับความเป็นจริง
ผมผมผมเปลี่ยนภาพนี้ให้มันเข้ากับธีมผมไงมัน มันเป็นแบบอันเดียวกับธีมผม
แต่ตัวตัวจริงเป็นแค่ลุงอ้วนๆนั่งเรียนอยู่นะครับ
ท่าน ลุง ลุงเอาเวนแล้วมิก
เอ้ยไนซ่าดีลิง
ท่านท่านแซงผมแต่ว่าอะไรวะ
ผมผมแซงตั้งแต่เริ่มแล้วครับ
ไม่รู้ ไม่เห็น
ฮ่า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 
เครียดเลยโดนโดนท่านมิกแซง
อะ หมดอนาคตละ
คือเล่นทั้งแหลกไง ตอนนี้จะบอกว่าจังหวะกองไปช้ามากเล่นทั้งแหลกนี่แหละ
ไม่เป็นไรครับไม่ใช่ปัญหาของผมครับ
เออ ไม้แพ้เล่น
เอาไม่เป็นไรครับนั่นก็เรื่องของพี่สิครับ
เออครับงั้นผมจะบอกเรื่องของผมให้คุณฟังนะครับคือคอมทรยศครับ
ทำไมครับ
You betrayed me
ก็คือเลือดร้อยยี่สิบแล้วมันเสือกกลายเป็นหกสิบเหมือนเดิม
ก็พูดใส่ไปเลยครับ ฉันเห็นว่าซอฟเชื่อใจแกและฉันก็คิดว่าฉันสามารถเชื่อใจแกได้ด้วย ไอ้คอมทรยศ
อ๋อเขา
เออท่านโปรแกรมพังครับท่านพูดได้เสียงเบามาก
เขามันรู้จักกับมาคารอฟใช่ไหม
<laughs> ก็ผมวางไมค์แล้วอะ
เออก็คุณคุณแน่จริงคุณก็ถือไมค์เล่นให้ได้ดิ
คือเล่นไทโกะเราจะเราเล่นมือเดียวก็แต่เรามือข้างซ้ายวางปุ่ม Z กับ X ไว้เผื่อแบบกรณีฉุกเฉินก็จะได้กดทัน
งั้น
โอ้ยเก้าเปอร์เซ็นต์อย่างนี้อย่าเหลือเปอร์เซ็นต์ให้ผมเลย
ท่วงที
โอ้
มาเพื่อแสดงความลับ
เดี๋ยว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 ได้กลับบ้านก่อนเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เล่นเต็มที่
เอ้ยแบบ เอ้ยแบบเวอร์ชันนี้มันมันกดไม่กระตุกเลยแหละ
ไม่อยู่บ้าน
เออ ปรับ frame rate ไว้เท่าไหร่ล่ะ
เอ้ยนี่ลืมดูระดับตอนเลือกมาเนี่ยเผลอเผลอเลือกบอลลิงมานะ
เออ
รีแลกรีแลกรีแลกจำได้
จำได้ เอาสมองส่วนไหนไปจำ
ถ้าจำได้แต่ว่าถ้ามันโปร
อ่าไหนๆก็ fail แล้วไปปิดเสียงแบทแมน
เอส เอฟ แล้วนะครับคือ
เอาสมองส่วนไหนไปจำครับเนี่ย
ร้อย มันเกียนๆอะแบบเลือกเลือก map ก่อนสตาร์ทเกมสักประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วิได้อะ
เอาเหรอ
ประมาณนั้นอะเคยเคยเห็นว่าตอนเล่นอะ
อัจฉริยะ คุณซิสเต็มเขาเป็นไทโกโอนี้นะครับอย่าไปคบกับเขาครับ
อ้าว
พอกันเทกับหนังแบทแมนนะครับ
เฮ้ยไม่กี่กดทันได้ไงปอ เอ้ยไม่ใช่ซิสเต็ม
เออไม่รู้เรียกไปเถอะ
ไอโปรแกรมพังครับไอโปรแกรมพัง
อะไร Google กระมังเหรอ
โปรแกรมพังโว้ย
ฮ่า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  อย่างนั้นแหละโว้ย
โอ้โห ยาลานาไอกายาลานายาลานากายาลานา เสียสมาธิกันทั่วหน้า เมื่อกี้เสียเสียสมาธิกันทั่วหน้านะ
อะไรวะไม่กี่หมื่นสามหมื่นเอง You betrayed me
อ่า You betrayed me
กราฟแทบไม่ต่าง
อ่า แบน
นั่นแหละ
อะไรเนี่ยไม่เคย fail ขนาดนี้มาก่อน
กราฟโลลิ accuracy เก้าเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยไม่ไม่เคย fail เยอะขนาดนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
สาม
ตกลงกันก่อนตกลงกันก่อนตอนท้ายคลิปเราต้องมีอะไรสุดตีนมากๆเอาไว้ให้ผู้ชมดูใช่ไหม
ร้อย
แบบอะไรก็ได้ที่ที่มันเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์ธรรมดาเขาไม่เล่นกันอะ
เช่น
เช่นอะไรล่ะคนก็รู้ๆกันอยู่ คือผมเล่นเล่นอันนี้ทุกรอบเลยแต่อัดไม่สำเร็จสักรอบแต่ครั้งนี้แหละจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้
เนื่องจากไปโหลดแฟบเวอร์ชันใหม่มาสักทีเออ วัด
อย่างนี้แหละยากจริงๆดูหมด
ดู mod ครับทุกคน ดู mod ครับ
เอิม เอิมเอาเข้าไปเอาเข้าไป
ไม่เป็นไรไม่เยอะ
เยอะเออ
ห้าตัวมันก็สุดแล้วนะ
อ่า
สุดตีน
โอ้ โอ้แหลกมาก
เอาเซเนสออกแล้วเอา no fail ใส่แทนให้ทุกคน
ไม่ต้อง no ก็ได้เอาเอา
มา ไม่เอาให้
เดี๋ยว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 ในอยู่บ้านนี่รับรองใกล้เล่นมันแน่
ได้ยินใครพูดว่าอย่าตะโกนเสียงดังกับอย่าพูดหยาบไหมครับ
แม่แม่แม่ ไม่ได้ใช้คำนี้ครับแม่
สามสองหนึ่ง กดพร้อมกัน หยิกก่อนได้บุญ
โอ้
เอา เอาไอ้เมาทรยศกดแล้วไม่ยอมกด
ท่านน่ะโชว์ความบ้านนอกนี่ครับไอ้มุกนะเนี่ย
เขาเปล่านะ อย่ากด skip อย่ากด skip โป้ง
โอ้โหนี่จังหวะเพราะมากเพลงนี้เพราะจริงๆแล้ว
The hit circle.
ฉากหลัง
จริงเหรอวะ
ไม่ใครอ่านขึ้นมาดิ
ฉากหลังโมเอมากเลย
When the approach circle reaches the outer
ท่านซิสเต็มเบเกอร์อ่านหน่อยครับ
hit circles will usually follow the rhythm of the
เออเออเออ เออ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  แหลกโคตร
นานยังไม่ตาย
นี่
Now introduce
ดีใจไหมเนี่ย
slider ball, follow circle, and slider
จะบอกว่าไม่ได้กดเลย
Approach circle closes around the head of the slider.
เออ
ใครใครดูว่าใครจะเป็นมินิ
มินิคุกกี้
อะไรวะนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นเล่นเกมนี้ไม่เล่นเพลงนี้ไม่ถึงกับเป็นคุกกี้นะครับคุณ
Arrow. The ball
เออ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 
คือต้องขออภัยทุกผู้ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คือคุณซิสเต็มเขาเสียงเบาโคตรเลย
Sliders.
No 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 อ่ะอ่ะอ่ะ black screen black screen โอ้
หมุนรอเลยหมุนรอเลย
And finally, the spinner. When the spinner
โอ้ยเผลอคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวารัวๆเว้ย
ดูนี่ถ้าทั้งถ้าหมุนขนาดแหลกมันจะเป็นยังไง
คุณอย่าเผลอคลิกซ้ายคลิกขวารัวแล้วกันนะ ครับ
It's up to you to do the next one.
เออรู้ครับ
spin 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 ไหลลาวไหลลาวไหลลาว
เออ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 
มึงไม่หมุนแล้วครับ
มึงไม่หมุนแล้วครับ
กิ๊บดิกิ๊บกิ๊บต้องกดคลิกซ้ายค้างไว้เนาะกิ๊บดิกิ๊บ
Skip skip
skip
ถึงถึงขั้นไม่ หมุนเลย
skip skip
กดกดกดรัวกดยิก
skip
skip มากะแล้วครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วครับท่านอย่าพลาดพิงถึงช่องช่องอื่นสิกด skip แล้วแล้วแล้ว
ลุงลุงผมว่ามันเป็นที่ลุงอะ
อ่า
ลุงนี่ผมอัดสำเร็จเป็นครั้งแรกลุงลุงอย่าทำแป๊กนะลุง
เออ
ลุงชิดหล่อด้วย
ฮะ
ลุงชิดรอละ
มาลุงมีลุงลุงมีวิธีหลานให้หลานทำได้ เออ แค่กดกากบาทเท่านั้น
ต่อด้วยลิ้นมัน
แค่นี้แหละ
นี่แรงเอครับเพลงครึ่งดาวได้แรงเอ
พัน โอ้รู้สึกไอไอเพลงนี้มัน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 แค่ approve approve ไม่ใช่เหรอครับมันมันไม่แรง
โอเค ช่วยได้มาก
เมื่อกี้เล่นอะไรกัน เดี๋ยวผู้ชมกดดูเลยพวกอุ๊ยมันเล่น tutorial กันเลิกเลย
อันนี้พอแค่นี้ดีกว่าครับผมว่ามันจะเลยเวลาที่ยูทูบเรา
เอซีซีตกพวก
พอพอพอแล้วก็
คอมคอม
เขาเขาจะ
เออ
ขำตัวเอง อาย
เออ ทำทำทำไป
ให้ตายเถอะโรบิน
ให้ดินเทโรเบิร์ต
ทำทำมากๆท่านท่านคลั่งแน่นอน
ก็
เอิ่ม
ขอจบการ cast เกม Osu! Part ที่หนึ่งไว้เพียงเท่านี้ครับ
ไปไปเล่นเลสซิ่งต่อ
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ
ไปเล่น
เออ
สวัสดีครับ